ครับมาต่อไปนะครับ หลังจากที่ เราสร้างนะครับบทเรียนเสร็จแล้วนะครับ วิชาที่ผมสร้างให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ วิชาการออกแบบเทคโนโลยีนะครับของม.4 นะครับคราวนี้เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ การที่เราจะให้เด็กนะครับ เข้าเรียนในวิชาของเรานะครับ ก็คือที่ผมเคยได้กล่าวนำไว้ว่าสามารถทำได้ 2 วิธีคือ 1. การที่เรานะครับรู้อีเมลนะครับของเด็กนะครับแล้วก็พิมพ์เชิญได้เลย 2 ก็คือการนำ รหัสตรงนี้นะครับ ส่งมาให้นักเรียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ครูผู้สอนนะครับ ส่งมาให้ที่ผมนะผมจะทำการรวมลิงก์ไว้ให้นะครับ เด็กนักเรียนก็จะมาเจอ ในส่วนของ สารบัญนะครับ ซึ่งวิธีการเข้านะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับเด็กก็จะเข้ามาที่เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อคลิกมาที่ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ก็จะปรากฏ บทเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งผมได้ ทำไว้ตรงนี้แล้วก็คลิกที่นี่เพื่อเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอในส่วนของ ชั้นนะครับระดับชั้นม.1 ถึงม.6 นะครับ ก็ให้นักเรียนเข้าไปในระดับชั้นของตัวเองนะครับว่า อยู่ม.อะไรก็คลิกเข้าไปที่ระดับชั้นนั้นนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอหลักสูตรนะครับ หลักสูตรที่ เปิดสอนนะครับ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ก็คือให้คณะครูนะครับส่ง รหัส นะครับวิชาตรงนี้นะครับ มาให้ผมแล้วผมก็จะทำการนำรหัสวิชาตรงนี้ใส่เข้าไปในแต่ละวิชาให้นะครับ เด็กก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ คราวนี้วิธีการเด็กที่จะเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ ก็คือเด็กมาที่ เข้าอีเมลนะครับ เด็กก็เข้าอีเมล นะครับมาก่อน นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของ Classroom นะครับ Classroom หลังจากที่เข้า Classroom แล้วนะครับ ให้เด็กนะครับไป ในส่วนของ รหัสวิชานะครับ รหัสห้องเรียนนั่นเองนะครับนำมาเพื่อที่จะเข้าเรียนนะครับ วิธีการ นะครับ ก็คือเด็กไปที่บวกนะครับ แล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียน นะครับ เสร็จแล้วเด็กก็ใส่นะครับรหัสห้องเรียนนะครับที่คุณครูส่งมาให้นะครับ เด็กก็ทำการ Copy รหัสห้องเรียนนะครับ โดยการคลิกที่ช่องนี้แล้วก็วางรหัสชั้นเรียนแล้วเรากดเข้าร่วม นะครับ เมื่อกดเข้าร่วมเสร็จนะครับ ระบบก็ทำการประมวลผลสักครู่นึงนะครับ เมื่อกดเข้าร่วมเสร็จเห็นไหมครับ รายวิชาที่เราสร้างนะครับ มันก็จะมาปรากฏ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แจ้งเตือนเด็ก นะเห็นไหมครับ คือแบบฝึกหัดไหนที่กำลังจะครบกำหนด มันจะขึ้นให้เรา เห็นก่อนนะครับ เด็กสามารถคลิกไปที่ชั้นของงานของชั้นเรียน นะครับ ก็จะเห็นงาน นะครับที่สร้าง ที่คุณครูสร้างไว้ให้ นะครับ เด็กก็คลิกเข้าไป เรียนได้ นะครับ อย่างเช่น เด็กจะทำแบบฝึกหัดที่ 1 เด็กก็คลิกไปแบบฝึกหัดที่1นะครับแล้วก็ดูงาน นะครับเด็กก็จะเห็นให้เรียนตอบคำถามพร้อมทั้งอธิบาย นะครับตัวนี้ นะครับเราก็สามารถที่จะ เด็กก็สามารถที่จะโต้ตอบนะครับส่งแบบฝึกหัดมาได้ นะครับ สมมุติว่าจะทำให้งานชิ้นที่1งานชิ้นที่1นะครับ รายงาน เด็กก็เข้าไปดูงานนะครับก็จะมีเกณฑ์ขึ้นเห็นไหมครับที่ผมสร้างไว้ให้ นะครับรายงานจะต้องประกอบไปด้วยปกคำนำสารบัญและเนื้อหาพร้อมอ้างอิงเห็นไหมครับถ้าเกิดเด็กมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะ ตั้ง ใส่ความคิดเห็นลงไปได้ถ้าเกิดเด็กทำรายงานเสร็จนะครับเด็กสามารถที่จะ กดเพิ่มนะครับอัปโหลดนะครับไฟล์งาน ที่เสร็จแล้วนะครับส่งมาให้ครู นะครับ ก็ไปที่อัปโหลดนะครับเด็กก็ไปอัปโหลดเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ นะครับแล้วก็คลิก งานที่ต้องการจะส่งแล้วกดอัปโหลด ครับ กดอัปโหลดมา ไฟล์ก็จะ อัปโหลดไปในวิชานี้ให้คุณครูได้ตรวจนะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าส่ง นะครับกดคำว่าส่ง ส่งงานของคุณไหมจะมีการแนบไฟล์1รายการก็คือเป็นการแสดงความแสดงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อการยืนยันนะครับถ้าเกิดเรายืนยันว่าถูกต้องก็กดส่ง ถ้าเกิดเราแนบไฟล์ผิดก็ทำการยกเลิกไปนะครับกดส่ง ชึบนะครับรอสักครู่นะครับ เมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ มีรายการขึ้นคำว่ายกเลิกการส่งเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะยกเลิกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาที่หน้า ชั้นเรียน นะครับ มาที่วิชา นะครับแล้วมาที่งานของชั้นเรียน นะครับ ฟึบผมย่อ นะสักครู่นะขออนุญาตย่อตัวนี้ ย่อตัวนี้ โอเคครับเห็นไหมครับวิชาไหนนะครับที่เราส่งแบบฝึกหัดแล้ว ไอคอนรูปหน้านะครับจากที่สีเข้มเนี่ยจะกลายเป็นสีซีด นะครับเด็กก็สามารถที่จะไล่นะครับเรียน ทำรายงานตามคอร์สที่เรากำหนดได้ นะครับ เมื่อเด็กทำแล้วจะไปปรากฏที่หน้า นะครับหน้าชั้นเรียนของคุณครู นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเด็กทำแบบฝึกหัด นะครับงานชิ้นที่1เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏว่าเด็กนะครับส่งงานมาแล้ว1คนนะครับเราสามารถคลิกไปดูที่ส่งแล้ว นะครับ แล้วก็ดูของว่าใครเป็นคนส่งเห็นไหมครับก็จะมีใบ ไฟล์งานที่อัปโหลดมานะไฟล์งานที่อัปโหลดมา เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูงานของเด็ก นะครับ คลิกเข้าไปดูรายงานของเด็ก ปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการตรวจนะครับตรวจไฟล์งานของเด็กเสร็จแล้วเราก็ระบุให้คะแนนไปเลย นะครับ ก็ดูว่าเกณฑ์ตามเกณฑ์ที่เรานะกำหนดให้นะครับ จากเกณฑ์ที่1เนี่ยนะครับ เราให้กี่คะแนนสมมติให้5ให้4อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ รวมเป็น9คะแนนนะครับรวมเป็น9คะแนน นะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีการ พิมพ์นะครับ ตอบกลับส่งความคิดเห็นกับรายงานนี้นะครับ ก็อาจจะรายงาน ยังขาด ในส่วนของอ้างอิงสมมุตินะครับ แล้วกดโพสต์ไป นะครับแล้วก็กด ส่งคืน นะครับแล้วก็จะบอกว่าเด็กเนี่ยได้คะแนน9คะแนนนะครับส่งคืน เรียบร้อยคราวนี้เด็กมาดูในส่วนของเด็ก นะครับ ในส่วนของเด็ก มาดู นะครับในส่วนของเด็กเด็กก็จะ ผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่ stream ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย เด็กก็จะมาคลิกดูในส่วนของวิชาที่ทำไปแล้วคือตัวนี้ครับมันจะกลายเป็นสีเทาครับแล้วก็คลิกไปดู นะครับ เด็กก็เช็คว่า คุณครูตรวจงานแล้วเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าให้คะแนนแล้วนะครับเด็กก็กดเข้ามาดูที่ดูงาน เห็นไหมครับเด็กก็จะรู้คะแนนว่าตัวเองได้ คะแนนเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีเกณฑ์ย่อยขึ้นมานะครับให้ นะครับก็จะมีคอมเมนต์ของคุณครูที่คอมเมนต์มานะครับเด็กก็จะดูได้ว่าเด็กตัวเนี้ยทำได้คะแนนกี่คะแนนในงานนี้นะครับและสามารถที่จะ ส่งเพื่อจะแก้ไขคะแนนเพื่อให้ได้คะแนนเต็ม ได้อีกเช่นกัน นะครับ